การทดสอบคอนกรีตแบบไม่ทำลายหรือเรียกว่า รีบาวน์แฮมเมอร์สเทส นะครับ หรือเรียกว่า ชมิทแฮมเมอร์สเทส ขั้นแรกเราจะต้องกำหนดตำแหน่งทดสอบนะครับ โดยตำแหน่งทดสอบเนี่ย จะต้องทำการ mark ตำแหน่งโดยมีระยะห่างกันประมาณมากกว่า สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับ อันนี้เราต้องการทดสอบคอนกรีตว่าคอนกรีตเนี่ยมีค่ากำลังอัดกี่ เค เอส ซี นะครับ ก็สามารถใช้เครื่องมือนี้ในการทดสอบเป็นวิธีการทดสอบแบบไม่ทำลายนะครับ ไม่ทำความเสียหายให้กับโครงสร้างเสาคานหรือพื้นคอนกรีตนะครับ
ตำแหน่ง ยี่สิบสาม
เดี๋ยวเราจะเข้าสู่การเริ่มทดสอบนะครับ เราจะยิงการทดสอบอยู่ทั้งหมด สิบ สิบถึงสิบสอง จุดนะครับ แล้วก็เอามาหาค่าเฉลี่ยนะครับ ค่าที่ออกมาได้เราจะอ่านเป็นค่า rebound เมื่อเรานำค่า rebound ออกมา
สามสิบสาม
เราก็จะแปลงเป็นค่ากำลังอัดคอนกรีตซึ่งมีหน่วยเป็น
สามสิบแปด
เค เอส ซี นะครับ
สามสิบหก
การยิงต้องยิงให้
สามสิบเจ็ด
ตั้งฉากกับระนาบของ
สามสิบเจ็ด
คอนกรีตที่เราทำการทดสอบนะครับ
แปด
อันนี้ยิงให้ตั้งฉากแล้วก็อ่านไปเรื่อยๆ
สี่สิบ สามสิบแปด
พร้อมจดบันทึก
สามสิบแปด
สนใจงานทดสอบกำลังอัดคอนกรีตนะครับ
สี่สิบ สี่สิบ
แบบไม่ทำลาย หรือเรียกว่า ชมิทแฮมเมอร์สเทส หรือเรียกว่า รีบาวน์แฮมเมอร์สเทส นะครับ สามารถติดต่อทางบริษัทได้เลยครับ